เวลาสอนกันเฮ็ดปอเปียะได้พี่น้อง สาวตุ่มสอนลูกชายสาวตุ้ม ผู้ชายคนนี้ไผได้ไปนี่เอ้ย สำบายหูดากโลดบ่ต้องมายากนำแนวอยู่แนวกิน คลิปก่อนก็รีดผ้าไปแล้วเนาะ คลิปนี้ก็สอนการเฮ็ดปอเปียะแต่ว่าบ่ได้เอามาโซ่ตอนที่เขาผัดเนาะ หั่นผักหั่นหญ้าตอนนี้ก็ รวบรัดตัดตอนมาเบิ่งตอนพันเลยพี่น้อง พอได้อยู่เด้อล่ะ เห็นบ่ เทื่อแรกได้ซ้ำนี่ก็ดีแล้ว เก่งนะ
Voilà, il est bien lui aussi, non?
อือหือเก่ง ตอนที่แรกให้ฝึกหัด
Peut-être un peu plus gros.
ก็สิยาวแน่จักหน่อย บานนี้ก็อันที่สองก็เข้ากันได้แล้วกับของแม่ ก็ไปใส่โฮมกันไว้ แผ่นที่สองบาดนี้ บอแผ่นที่เจ็ด ใส่อีกจักหน่อยมันจอยทั้งข้างพู้นมันติดไปสิ เอาล่ะ ควบคุมการผลิตโดยสาวตุ่มบ้านตำแยนี่ล่ะพี่น้อง สอนให้ตัวต่อตัวเลยเด้ สูงยาวเข่าดี รีดผ้าก็เก่งทำกับข้าวก็เป็น ไผได้ไปเป็นลูกเป็นผัวกะ สิสำบายอยู่ตัว แนวใดสาวตุ่มมักอยากให้ผู้ชายคนนั้นเป็นสาวตุ้มก็ใส่เข้าไปในลูกชายนี่แหละพี่น้อง สอนเข้าไป สามอันนี้เขาเฮ็ดพี่น้อง ถูกต้องตามคนล่องข้องถ้ำ เอาไปเฮ็ดอีก สอนทำ spring roll ตัวต่อตัวสาวตุ้มบ้านตำแย สอนลูกชายทำอาหารไทย การผัดการหั่นผักผ่านไปแล้วไม่ได้ทำเนาะมันยุ่งวุ่นวาย รวบรัดตัดตอนมาใส่แบบลักษณะ ห่อเปาะเปียะเลยพี่น้อง spring roll Thai Kitchen by Mister อะไรชื่ออะไรคะ ยังไม่บอกชื่อเลยจนบัดนี้ ชื่ออะไรคะ
Je suis Puma.
ชื่อเต็มหน่อย พูดชื่อเต็มหน่อย ชื่อฝรั่งชื่ออะไรคะ
Dylan.
มิสเตอร์ดีลัน
Mister Dylan mal coiffé.
<laughs> มิสเตอร์ดีลันชื่อไทยชื่ออะไรคะ
ภูมิชนก
ภูมิชนก ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ บอกชื่อเล่นด้วย
ชื่อภูมิ
ชื่อฝรั่งชื่อดีลัน ชื่อไทยชื่อภูมิชนก ชื่อเล่นชื่อน้องภูมิค่ะ ส่วนชื่อที่บ้านตันแยชื่ออะไรคะ
Je sais pas.
บักลาห้ำหน่อย
Pourquoi Bakla? C'est quoi ça?
บักลาศิลปติด
C'est quoi Bakla?
บักลาห้ำหน่อย
Laver les mains en fait tout le temps.
เอาล้างมือก่อน อีกรอบสองทำไปด้วยล้างไปด้วยพี่น้อง อุ้ยบักลากับบักลาล่ะกับบักลาอีลาน้องพิมพ์กับอีลาน้องพุ่มกับบักลา ไปบ้านแต่แม่ก็ก็อุ้ยบักลาสมารูปรอแท้หุยหุยต่อ คำว่า
C'est plus petit moi maintenant, hein.
อุ้ยบ่ปฏิดมันกับปฏิดสำหรับผู้ใหญ่นั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นใหญ่ได้พี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นโอ้ย รูปหล่อ พ่อก็ไม่รวย แต่อวยนี่ใหญ่แน่นอนนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว รับประกันคุณภาพ <laughs> เธอบอกหูจักนะซะเซยตุ๋ย <laughs> นะให้เบิ่งวิธีการทำห่อปอเปียะเนาะพี่น้อง ฝีมือกำลังใช้ได้เนาะฝึกปรือไปแล้วก็เก่ง เดี๋ยวเก่งแล้วก็ทำขายแทนแม่เลยนี่ ยกขึ้นมาให้เบิ่งกระดังงามบ่ทำอย่างนี้ทำโอ้ยบิ๊กกล้าม <laughs>
Allez, travaille là, toi.
อาเลทวายวิอืมสอนกันเฮ็ดปอเปียะกันยังวะต้องฝึกไว้ตัวหาเทื่อบ่มีเงินก็พอได้ขาย ซื้อข้าวกินเด้
Tes esclaves.
บ่ได้บ้านของพี่ทำนะ ถ้า esclave กว่าที่ฟ้า
<laughs> Regarde, regarde le bac.
อยากยัง esclave
C'est les coulisses du, du, du-
Ça c'est la métier
de tes rouleaux de printemps.
โอ้ยใส่หลายแท้ใส่หลายโพดนั่น
Non, ça va.
เอาออกอีกก็ยังว่ามันหลาย โพด
Ça va, maman, là, hein?
มันสิลุบทึน หามึง
Ouais, j'avoue, mec, t'en mets beaucoup là.
Non, regarde. Après, c'est tout fin, hein.
ใส่หลายมันลุบทึนก็ยังว่าห่วย
Regarde, regarde, tu vas voir si c'est live ou pas.
ใส่หลาย
Regarde comme il est tout.
ตีเข้าไปอีกมัน ยาวโพด
Regarde comme il est tout joy, là.
มันบ่จอยดอก
Hein?
อ้วนมันอีอ้วนนั่นน่ะ
Non, c'est même pas Iwan comme toi tu fais.
มันใหญ่โพดหำโอ้ยจะมันบอก
Oh, regarde.
เกิดกากอยู่มัน
Même pas gros, là.
โอ้ยมาอีอ้วนซะบ่อีจอย
Quoi, Iwan, là? Regarde.
โอเคแม่อำเปิดลอง กลม
Euh, tu as fait un peu long là.
C'est ferme, hein?
เสียงเปิดลงล้างมือเลยเด้อพี่น้องเอ้ยเอามือใส่บ่ต้อง
Bah ouais, quand même.
ล้างมือให้สะอาดสามแม่ลูกเฮ็ดปอเปียะขายหาเงินไปเที่ยวพี่น้อง <laughs> ห่อหีบแพ็กเกจ เก่งบ่ลูกชายข้อย เก่งบ่ลูกชายสาวตุ้ม ส่วนเพิ่นก็เป็นพนักงานล้างถ้วยล้างบวง โอ้ยจะเก่งๆข้างฝันที่ดี ไว้งามๆนี่มันยัง
Trop gros.